หน้าเหมือนใครอีกอะ ฉันไปหน้าเหมือนใครอีกแล้วเหรอ อ่ะรัฐบาลไทยแคป รัฐบาลไทยแคปจ้ะ รัฐบาลไทยแคปค่ะ รัฐบาลไทยใครไม่ทันแคป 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 รัฐบาลไทยใครไม่ทันแคปหน้าจอรัฐบาลไทยใครไม่ทันแคปหน้าจอนะคะงวดนี้ไม่มีเลขทูปลงให้เรียบร้อยแล้วในกลุ่มนะคะเล่นตามที่ลงให้เลยค่ะเน้นตัวนี้เลยค่ะเม็ดเดียวนะคะ648เน้นตัวนี้เลยค่ะเม็ดเดียว648เน้นตัวนี้เลยค่ะเม็ดเดียว648แล้วก็ ฮานอยนะคะฮานอยวันนี้ฮานอยพิเศษฟัน3ฟัน3นะคะยี่กี 4D เป็นยี่กีห้องของเว็บหวยสดค่ะของเว็บหวยสดใครจะเข้ากลุ่มยี่กี 4D รอเดี๋ยวหนึ่งมาไลฟ์บอกคืนนี้เดี๋ยวมาไลฟ์บอกคืนนี้นะคะสำหรับคนอยากเข้ากลุ่มยี่กี 4D งวดนี้หนึ่งชอบ4กับ8 4กับ8ยังไงก็มาให้เห็นแน่นอน1,000,000%เลย1,000,000%เลยก็คือว่างวดเนี้ย4กับ8มาให้เห็นแน่นอน อาจจะมาให้เห็นทั้ง2ตัวหรือมาให้เห็นตัวใดตัวหนึ่งแต่มาแน่นอน4กับ8อีเหลีย ใครจะเข้ายี่กี 4D เดี๋ยวหนึ่งมาไลฟ์บอกเดี๋ยวมาไลฟ์บอกขอแบบขอพักกินข้าวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอพักกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะมาไลฟ์บอก จะบอกว่าเว็บหวยสดยังรับอยู่นะเปิดแทงวันนี้แล้วค่ะแล้วก็ยังรับอยู่ หนึ่งจะไปแล้วนะทุกคน สิไปแล้ว สิไปกินข้าวก่อน แล้วก็สิมาใหม่ จะไปกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาใหม่ ใกล้คลอดยังใกล้แล้วค่ะหนึ่งถึงเปิดให้เข้ากลุ่มได้อีกแค่3วันแล้วก็หนึ่งต้องพักรักษาตัวแล้วก็รักษาแผล กระเป๋า499ค่ะ หนึ่งรอผลยี่กี 4D ออกหนึ่งก็จะไป กินเขาก่อน วันนั้นได้เห็นท้องหนูแล้วก็ถูกหวยกันใช่ไหมนี่อ่ะหนูให้ดูอีกรอบ วันนั้นได้เห็นท้องหนูแล้วก็ถูกหวยกันใช่ไหมหนูให้ดูอีกรอบเมื่อวานนี้ไม่ได้ให้ดู ให้ดู